ตัวกันนะครับ 4 ตัวเด่นวันนี้นะครับ 0981 ครับ ต่อมานะครับเป็น 4 ตัวรองนะครับ 4 ตัวรองจะมีอะไรกันบ้างนะครับ 50 32 นะครับ นี่เป็น 4 ตัวรองนะครับ ต่อมานะครับเป็น 2 ตัวที่คัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับ ก็มี 78 48 02 กับ 53 นะครับ และอันสุดท้ายนะครับเป็นเม็ดเดียวนะครับ แล้วยังมี 3 ตัวอีกนะ ยังมี 3 ตัวไว้ให้นะครับ เม็ดเดียวมาดูกันนะครับ เม็ดเดียว 80 กับ 81 นะครับ ก็เลือกกันเอานะครับ ว่าชอบเลขไหนมากสุดนะครับ แนะนำว่าอย่าลืมบวกลบ 1 กันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็น 3 ตัวนะครับ หรือ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนะครับ 981 นะครับ หรือ 680 นะครับ ชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอทุกคนนะครับ โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันนะครับ สวัสดีครับ